สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้องนะครับ FC นะครับร้านเบนซ์ออดิโอทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาวชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกผู้ทุกคนนะครับผม มื้อนี้นะครับผมกับพบกันอีกคือเก่านะครับกับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมแห้งไม้นะครับร้านไม้นะครับประจำวันที่นะครับผม19นะครับธันวาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับผมกับบรรยากาศนะครับ ยามแลงๆนะครับผมกับ เครื่องเสียงมือสองนะครับผมมื้อนี้ก็มี ชุดเครื่องเสียงมือสองนะครับเข้ามานะครับ ก็เลยนะครับสิมา ไลฟ์สดนะครับรีวิว นะครับอัดคลิป นะครับให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสดๆนะครับผม บ่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ <coughs> ถ้า ผิดเว้าผิดนะครับ ประการใดก็ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ผมที่รับชมนะครับ นี่นะครับ ผมสินค้ามือสองนะครับ ผมที่เข้ามานะครับ ผม ก็จะเป็นนะครับ นี่นะครับ ผมตู้ PS นะครับ15นิ้วนะครับ ผมเข้ามาอยู่ ได้มาอยู่4ใบนะครับลูกค้าได้มาอยู่4ใบ นะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ ผมมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นมิกเซอร์ X32 rack นะครับ ผมเป็นของ Behringer นะครับ เป็นรุ่นท็อปนะครับมาพร้อมกล่อง rack นะครับลูกค้าสวยๆนะครับ นี่ครับผม บ่ว่าสิเป็นนะครับหลอลำโพงนะครับ18นิ้วนะครับ ก็ได้มาบ่หลายนะครับ ตัวนี้ จะเป็นของลูกค้าที่นำมา turn ของอยู่ร้านนะครับ แต่ว่าเดิมๆนะครับเดิมๆเดิมๆสวยๆทุกดอกนะครับ มีอยู่บ่หลายนะครับ ผมหรือว่าจะเป็นpower amp นะครับผม power amp ก็ อันนี้เข้ามาใหม่มื้อนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นทาบนะครับผม power amp ทาบนะครับเมกา9,200 Pro นะครับ หรือว่าจะเป็นswitching ตัวน้อยๆโบยูโรเทคนะครับ แล้วก็ เป็นคอร์ดดิจิตอลนะครับลูกค้าเป็นคอร์ดดิจิตอลก็ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่ นะครับผม แล้วก็ ภายในร้านนะครับ ภายในร้านก็ บ่ว่าจะเป็นนะครับ mix อนาล็อกนะครับ mix ดิจิตอลนะครับของใหม่ก็มีนะครับ ผมนี่นะครับ เป็นของใหม่ ว่าจะเป็น XR 12 XR 16นะครับหรือว่าจะเป็นอันนี้นะครับ ของหมู่เก่าๆนะครับ ครับบ่ได้เก็บลงปลาไหลนำกันนะครับ ก็ยังเหลือนะครับ ยังเหลือให้พี่น้องได้เลือกชมกันอยู่นะครับบ่ว่าจะเป็นทาบเมกานะครับ ผม9200นะครับรุ่นฟิวรุ่นเบเกอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นทาบเมกา i 6000นะครับ เดี๋ยวจะเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับผม ที่เข้ามาวันนี้นะครับ ผมเริ่มจากรายการที่หนึ่งนะครับ เริ่มจากรายการที่หนึ่ง อาจจะเป็นรายการแรกนะครับ เป็นตู้ PS 15นะครับลูกค้า ตัวนี้เป็นตู้ PS 15นิ้วนะครับ มาพร้อมดอกนะครับ มาพร้อมดอกตัวนี้จะเป็นแหลมจรวดนะครับตู้ PS ตัวนี้จะเป็นไม้อัดแท้นะครับ ผม เป็นไม้อัดแท้นะครับ ตะแกรงเหล็กนะครับ เป็นตะแกรงเหล็ก ตะแกรงปั๊มนะครับ ผม ตะแกรงปั๊มโรงงานนะครับลำโพง15นิ้วนะครับ เดิมๆนะครับ ลำโพง15นิ้วเดิมๆนะครับ นี่ครับ บ่เคยผ่านการซ่อมมานะครับ ตู้ตัวนี้เป็นตู้ทรงPS 15นะครับ ผมพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งาน นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ สีระเบิดนะครับนี่ครับสีระเบิดเป็นไม้อัดแท้นะครับผม ตาภูเขานะครับ ด้านหลังก็จะมีสเปคคอนให้เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ คู่นี้นะครับผมคู่นี้ พิเศษนะครับผมสำหรับFC นะครับที่ติดตามผมทางช่อง YouTube นะครับผม ผมให้คู่ละ 6,000 บาทนะครับผมคู่นี้พร้อมใช้งานคู่ละ 6,000 บาทนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ใบละ 3,000 บาทนะครับผมเฉลี่ยอยู่ใบละ 3,000 พร้อมใช้งานนะครับดอกเดิมๆนะครับมี network ในตัวนะครับเสียบสายเส้นเดียวนะครับผมดังเลยนะครับผมเป็นตู้2ทางนะครับผมค่ะ ใบละ 3,000 บาทนะครับ ใบละ 3,000 บาทตัวนี้มี2ใบนะครับผมแล้วก็ตัวนี้คือกันนะครับ นี่ตัวนี้ตัวนึง นะครับสเปคคือกันครับผม15นิ้วนะครับผมแหลม จรวดตอง8นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับสวยๆนะครับผม สวยๆเลยแล้วก็มีตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ให้อย่างดีนะครับผม ด้านหลัง นะครับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมด้านหลังสเปคคอนนะครับอย่างดีเลยนะครับผมสเปคคอนอย่างดีเลยนะครับพิเศษนะครับผมพิเศษไปเลยนะครับผม ใบละ 3,000 บาทนะครับใบละ 3,000 บาทคู่ละ 6,000 นะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับอยากจะเอาไปไว้ใส่งานนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับกับ <coughs> ร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ ตั้งอยู่นะครับผมตั้งอยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากจะโทรติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร083นะครับ3432737นะครับ 0833432737นะครับร้านเบนซ์ออดิโออำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม นะครับรายการต่อไปนะครับผมลูกค้านะครับก็จะเป็น มิกดิจิตอลนะครับผมมิกดิจิตอลตัวนี้ เป็นของบาริงเจอร์นะครับผม สำหรับ <coughs> ซาวมือโปรเขาใส่กันนะครับผมหรือว่าถ้าพี่น้องท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากจะซื้อไปไว้ใช้งานก็ได้คือกันนะครับผมได้คือกันตัวนี้เป็นรุ่น ยอดนิยมนะครับผมสำหรับ มิกเซอร์ ดิจิตอลนะครับบาริงเจอร์นะครับ X32 Rack นะครับผม X32 Rack X32 ซื้อนะครับนี่นะครับ สไลด์ลูกปืนนะครับผมเป็นสไลด์ลูกปืนนะครับการทำงานปกติทุกฟังก์ชันนะครับผม นะครับเดี๋ยว นะครับร้านนี้ก็ใส่งานปกตินะครับลูกค้า ครับ นี่ครับผม ตัวนี้ นะครับใส่งานปกตินะครับผมส่วนราคาตัวนี้นะครับ ราคาตัวนี้ผมขายอยู่นะครับผม47,500 บาทนะครับผม 47,500 บาทได้อหย่างแน่นะครับก็ได้มีตัวนี้นะครับตัวนึงนะครับผมแล้วก็ เป็นกล้อง rack นะครับของ Compact นะครับเป็นกล้อง rack ของ Compact มีฝาปิดให้นะครับนี่ครับฝาปิดมันนะครับ ตัวนี้ก็สวยๆนะครับลูกค้าสวยๆนะครับด้านในนะครับนี่ งามๆเลยนะครับผม 47,500 บาทนะครับผมกล้อง rack พร้อม mix นะครับผมราคา 47,500 บาทสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับอยากได้นะครับก็โทรติดต่อเข้ามาสอบถามนะครับผมกับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับผมอำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องนะครับผม นี่ครับเครื่องปี 62นะครับผมเครื่องปี62นะครับ สำหรับ mix บาริงเจอร์ตัวนี้ นะครับ รายการต่อไปนะครับผมก็จะเป็น power amp นะครับ power amp ได้เข้ามาอยู่อันนี้เป็นของมื้อนี้นะครับ3แท่นนะครับผม3แท่น มีของโปรโลเทคเข้ามาแท่นหนึ่งนะครับผม โปรยูโรเทคนะครับนี่ครับเป็นรุ่นX 3600นะครับผมเป็นรุ่น X 3600เป็นแบบ switching นะครับไอ้ตาก็ยกให้ไฟเด้ ตัวนี้เป็นแบบ switching นะครับแบบเบานะครับผม แบบเบากระทัดรัดขนาดแค่นี้เองนะครับขนาด ยกขึ้นเบื้องครับ นี่นะครับขนาดแค่นี้เองนะครับผม ขนาดยูเดียวนะครับประมาณซ้ำคอร์ดนี่แหละครับนี่ ราคาบ่แพงครับราคาบ่แพงเบื้องด้านหลังไปนะครับด้านหลังนะครับ เป็นปลั๊กไฟ AC นะครับที่สเปคคอนนะครับแล้วก็สัญญาณเข่านะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับผมขายอยู่นะครับผม 3,700 บาทนะครับ 3,700 บาทนะครับสเปคนะครับ จะเอาไปครับกลาง15นิ้วนะครับผมได้อยู่ channel ละ2ดอกนะครับผมหรือว่า จะไปครับ กลาง12นิ้วนะครับก็ได้อยู่ channel ละ4ดอกนะครับผมลูกค้า หรือว่าจะไปครับเบส18นิ้วนะครับผมก็ได้อยู่นะครับ ถ้าบ่ซีเรียสก็ได้อยู่ประมาณ channel ละ2ดอกได้นะครับผม channel ละ2ดอกก็สิได้อยู่ครับผมนี่ครับ ราคานะครับ
3,700
3,700 บาทนะครับผม 3,700 บาทเป็นรุ่นโปรโลเทคนะครับ X 3600นะครับตัวนี้นะครับตัวนึงนะครับ รายการต่อไปนะครับผมก็จะเป็นPower Amp นะครับผม Power Amp ทาบ เมกานะครับผม9,200 Pro นะครับทาบเมกา9,200 Pro ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม ของบริษัททาบนะครับผมเป็นรุ่น9,200นะครับแล้วก็มีคำว่า Pro อยู่หม่องนี้นะครับผมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมกล้องครับผมมาพร้อมกล้องสภาพสวยๆเลยครับนี่ครับ พาชมด้านข้างนะครับ นี่ครับผมสภาพ โอ้ครับสภาพไม่แห้งครับนี่ครับ มาพร้อมกล้องนะครับนึกว่าของใหม่ครับผม มาพร้อมกล่อง ตัวนี้นะครับผมของใหม่นะครับผมถ้าเป็นของใหม่ก็ราคานะครับจะอยู่ 33,500 บาทนะครับ 33,500 บาทบ่ทันรวมค่าจัดส่งนะครับลูกค้าเด้อแต่ว่าตัวนี้ เอามาขายมือสองครับผมกับประหยัดไปนะครับ 3,000 บาทนะครับตัวนี้ขายอยู่ราคานะครับผม 30,500 บาทนะครับ 30,500 บาทมีกล่องมีคู่มือนะครับครบนะครับผม 30,500 บาท สำหรับพี่น้องท่านใดอยากจะได้นะครับก็โทรนะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับสำหรับตัวทาบนะครับเมกะโปรนะครับ ตัวนี้ราคาก็คงสิรู้ดีครับว่ามัน บ่ขายลดราคานะครับราคามันดีนะครับราคาบ่ตกนะครับมือสองจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ตามสภาพนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับผม มา ตัวนี้ก็จะเป็นคอร์ดมาลานี่นะครับผม เป็นคอร์ดมาลานี่ไม่ยกขึ้นจากตัวนะ ครับยกขึ้นตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นคอร์ดมาลานี่ นะครับ เป็นรุ่น 260P นะครับลูกค้าเป็นรุ่น 260P นะครับ สภาพสวยๆครับนี่ครับด้านบนด้านหลังนะครับนี่ครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ มีสัญญาณ Input นะครับแล้วก็สิ Output Input 2หูนะครับแล้วก็ Output อีก6หูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 260P นะครับมีถึงเบอร์2ตัวนะครับผมมีถึงเบอร์2ตัว ตัวนี้ขายอยู่นะครับตัวละ 7,500 บาทนะครับสวยทั้งสองนะครับ ตัวละ 7,500 บาทนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางใดนะครับเด้อนี่แต่ว่าจะมีค่าเก็บปลายทางบวกเพิ่มเติมนิดหน่อยครับผม 7,500 บาทนะครับสำหรับ เจ้ามาลานี่นะครับผม 260P นะครับมี2เครื่องไอ้ตาเอาออก แล้วก็ตัวต่อมานะครับลูกค้าตัวต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้เป็นของคอร์ดนอกนะครับผม ของ BSS นะครับผม BSS ยี่ห้อรุ่น FDS 388นะครับ ตัวนี้สำหรับสาวมือโปรครับผมสาวมือโปรผู้ใดมาของ นอกของน้ำเขานะครับผม ตัวนี้เลยครับบ่ผิดหวังครับผมตัวนี้เลย นะครับนี่ครับสภาพสวยๆครับผม ตัวนี้ขี้ฝุ่นนะครับขี้ฝุ่นอยู่ด้านในนะครับสามารถแกะออกทำความสะอาดได้นะครับนี่ครับ สภาพสวยๆครับลูกค้า นะครับ FDS 388นะครับผม BSS นะครับของแท้ครับผม ไอ้นู่นไป ของแท้ครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ ด้านหลัง นี่นะครับด้านหลัง นะครับใช่ละ นี่นะครับเป็นของแท้นะครับผม นะครับ Made in England นะครับผม BSS แท้นะครับนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับด้านข้างนะครับ นี่ครับผมตัวนี้นะครับย้ำว่าเป็นของแท้นะครับ เขาขายกันก็อยู่ประมาณ30,000 30,000 30,000ต้นๆนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้นะครับผมบ่ขายแพงปานนั้นดอก นะครับตัวนี้ผมได้มือสองมานะครับลูกค้านำมาเทิร์นเครื่องปั่นไฟนะครับหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ตัวนี้ขายมือสองอยู่แค่15,500 บาทนะครับผม15,500 บาทนะครับBSS ตัวนี้นะครับผม FDS 388 เสียงโคตรดีเลยครับตัวนี้ผู้ใดบ่เคยใส่เอาไปลองครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับผม15,500 บาทนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็จะเป็นลำโพงเนาะบัดนี้เนาะ ครับ ลำโพง เริ่มจากกิบคู่นี้ก่อนนะครับเริ่มจากกิบคู่นี้ก่อน กิบตัวนี้เป็น18นิ้วนะครับลูกค้า18นิ้ว GPA 1899นะครับ600วัตต์ถึง1,200วัตต์นะครับเป็นของกิบนะครับ8โอห์มนะครับ1899สภาพดอก โดยรวมแล้วเป็นดอกเดิมๆนะครับเป็นดอกเดิมๆยังบ่ทันผ่านการสอบมานะครับนี่ครับ ทั้งสองดอกนะครับเป็นเดิมๆเลยครับผม นี่ครับไหวใหญ่นะครับไหวใหญ่เลย นะครับ ตัวนี้ซื้อไม่ 4,000 กว่าบาทครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมได้มือสองมาสองดอก นะครับแม่เล็กสองก้อนนะครับลูกค้านี่ แม่เล็กสองก้อนดังดีครับรุ่นนี้ผู้ใดเคยใส่สิรู้ดีครับ ดังดีบ่แพงครับผมดอกละ 3,000 บาทครับดอกละ 3,000 นะครับมี2ดอกครับนี่ครับดอกละ 3,000 บาทเดิมๆนะครับเดิมๆทั้งสองนะครับครับ มี2ดอกดอกละ 3,000 บาทนะครับเด้อสำหรับ รุ่นกิฟ1899ครับผมผู้ใดโทรมาก็โทรมาบอกว่าลำโพงกิฟ1899นะครับ ดอกละ 3,000 นะครับมี2ดอกนะครับผม แล้วก็ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นของนาโนวานะครับ นาโนวานะครับ โมเดล181นะครับ8โอห์มนะครับ1,200 วัตต์นะครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นลำโพง โครงปั๊มนะครับ ไว้ก็ประมาณ4นิ้วครับผมไว้4นิ้วเดิมๆนะครับนี่ครับเบื้องหมวกเดิมๆนี่ครับด้านหน้าเดิมๆตึงๆครับแข็งๆอยู่นี่ ยังแข็งๆอยู่นะครับ ตัวนี้แม่เล็กใหญ่ครับ แม่เล็กรู้สึกว่าจะประมาณ30มิลได้นะครับ แม่เล็กใหญ่ใหญ่กว่าลำโพงปกตินะครับนี่ครับ ใหญ่เกือบๆซ้ำๆของกิบนะครับนี่แม่เล็กใหญ่เกือบซ้ำๆของกิบ เดิมๆมี2ดอกครับนี่ครับ เดิมๆเลยนะครับ มี2ดอกเดิมๆขายอยู่นะครับตัวนี้ขายอยู่ดอกละ 1,500 บาทนะครับ ดังดีครับดังดี ดอกละ 1,500 บาทผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาติดต่อนะครับผม บอกว่าลำโพงนาโนวานะครับรุ่น81รุ่น81181ครับผมรุ่น181นะครับโทรเข้ามาติดต่อบอกว่านาโนวานะครับ รุ่น181นะครับผม ดอกละ 1,500 บาทนะครับคู่ละ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมก็สิมีอยู่2ดอกนะครับผมตัวนี้เป็นของ NPE นะครับผมลูกค้า เป็นของ NPE นะครับ ตัวนี้แม่เหล็กประมาณ20 มิลครับ20 มิลแม่เหล็กบางๆนะครับ ไหวส่วนไหวง่ายครับไหว4 นิ้วคือกันนะครับ ตัวนี้เป็นโค้งรอนะครับบัดนี้นี่ครับตัวนี้เป็นโค้งรอ นะครับ ตัวนี้เป็นแบบกดลำโพง สภาพนะครับเดิมๆนะครับนี่ครับเดิมๆสติกเกอร์เนี่ยมันหลุดออก ครับสติกเกอร์มันหลุดออก เดี๋ยวติดให้นะครับเดี๋ยวติดให้ก็ได้นะครับ นี่ครับตัวนี้มันดู 1,500 วัตต์นะครับ8 โอห์มนะครับผม เป็นยี่ห้อ NPE นะครับ18 นิ้วนะครับนี่ มี2ดอกครับผมมี2ดอก เป็นโค้งรอนะครับไหวง่ายนะครับไหวง่าย ตัวนี้นะครับขายอยู่ดอกละ 1,200 บาทนะครับผม นะครับ 1,200 บาทสเปค1,500 วัตต์นะครับของ NPE นะครับ มี2ดอกเดิมๆนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้เอาไปใส่กระทุกเข้ามาติดต่อสอบถามนะครับ083นะครับ343 2737นะครับ083 343 2737นะครับกับร้านเบนซ์ออดิโอ ตั้งอยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับผม ก็สิเป็นลำโพง PR นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น15นิ้วนะครับลูกค้า ตัวนี้เป็น15นิ้ว ตัวนี้เป็นโค้งรอครับผมนี่ครับหมองเสียบสายนะครับเป็นแบบกดเอา โค้งรอนะครับสเปคนะครับสเปค600วัตต์นะครับผมสเปคอยู่600วัตต์ นะครับ8โอห์ม ส่วนไว้ก็ประมาณ3นิ้ว <coughs> นะครับไว้3นิ้วนะครับนี่ครับด้านหน้า เดิมๆทั้ง2ดอกครับสวยๆแบบนี้นะครับ เดิมๆสวยๆตัวนี้เอาไปเฮ็ดเสียงกลางก็ดีนะครับเอาไปเฮ็ดเสียงเบียดก็ได้นะครับผม ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับสำหรับลูกค้าเดี๋ยวแต่ความเอาไปใส่ครับเดี๋ยวความพอใจอยากได้เอาไปใส่ นะครับ ตัวนี้ก็ขายอยู่ดอกละ 1,200ครับผม ดอกละ 1,200นะครับ ดอกละ 1,200ค่าส่งดอกละ50 บาทได้ครับผม 1,250 บาทนะครับ ของ PR Audio นะครับเดิมๆสภาพสวยๆนะครับ โค้งรอไว้3นิ้วนะครับดอกละ 1,200 บาทนะครับผม สำหรับผู้ใดสนใจนะครับก็โทรติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะครับด้านในของที่เหลืออยู่นะครับผมนี่ครับPower Amp ทาบนะครับผมทาบเมกะนะครับตัวนี้ล็อตเก่านะครับ ถ้าเป็นรุ่นเบเกอร์นะครับถ้าเป็นรุ่นเบเกอร์ <coughs> ผมจะขายอยู่แผ่นละ 28,500 บาทนะครับรุ่นเบเกอร์นะครับผมถ้าเป็นรุ่นฟิวนะครับแบบปุ่มกดด้านหลังนะครับรุ่นฟิว แต่เบื้องจากด้านหน้าจะบ่ต่างกันนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่รู้นะครับ สำหรับคนใดที่บ่รู้นะครับเบื้องด้านหน้าจะบ่ต่างกันนะครับผมจะต่างกันด้านหลังนะครับ ผมก็เข้าไปบ่ได้ซะด้วย นะครับ เอาเป็นว่า แต่เป็นรุ่นเบเกอร์มันจะมีแบบสวิตช์แบบนี้นะครับนี่สวิตช์เป็นเบเกอร์เขาเอิ้นนะครับแต่เป็นรุ่นฟิวก็จะมีแต่กระบอกฟิวซื่อๆครับบอกนี้นะครับอันนี้คือบอกที่สำหรับคนที่บ่รู้นะครับที่สำหรับคนที่รู้แล้ว ก็บ่เป็นหยังนะครับก็บ่เป็นหยัง นะครับรุ่นเบเกอร์ <coughs> 9200ผมขายอยู่แผ่นละ 28,500 นะครับส่วนรุ่นฟิวนะครับตอนนี้ผมขายอยู่ 26,500 บาทนะครับผมแล้วก็ส่วน i 6000ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับขายอยู่ 22,500 บาทนะครับผมค่ะ หรือว่าจะเป็นนะครับ power นะครับ แบบ วอเทคนะครับตัวนี้เป็นแบบ RFS หรือว่าเป็นรุ่นหม้อแปลงเขาเอิ้นนะครับ ก็เหลืออยู่2แผ่นนะครับเหลืออยู่2แผ่นส่วนราคาก็ให้โทรเข้ามาติดต่อสอบถามเอานะครับตัวนี้ <coughs> หรือว่าจะเป็นวอเทคนะครับตัวนี้เป็นรุ่น M 3.8 เหลือแผ่นหนึ่งครับแล้วก็ วอเทคไซเบอร์เก่าดีนะครับเหลือแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ CHM นะครับ SK 9,500นะครับเหลือ1แผ่นนะครับผมแล้วก็ CHM SK 4000นะครับเหลือ1แผ่นนะครับ <coughs> ส่วนราคาตัวนี้จะว่าได้บอกนะครับลูกค้า อยากได้ผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาสอบถามเอานะครับวอเทคนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น switching นะครับผม วอเทคเป็นรุ่น switching เป็นรุ่น2004 VZ นะครับเขาเอิ้น เหลืออยู่2แผ่นนะครับผมหรือว่าจะเป็นวอเทคนะครับผม1200 VZ นะครับผมเหลือแผ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ <coughs> ตระกูลเดียวกันวอเทควอเทคกับวอเทคนี่เป็นบริษัทเดียวกันนะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับPower Amp KS Audio นะครับผมKSD 3000นะครับ <coughs> มีแผ่นหนึ่งนะครับผมหรือว่าจะเป็นPower Amp Gift นะครับ C Channel นะครับนี่ รุ่น GP 1204นะครับเหลือแผ่นหนึ่งนะครับผมเหลือแผ่นหนึ่ง นี่นะครับ2004นะครับ RMS นะครับ3600 RMS นะครับ2400 3600นะครับมันราคากันอยู่นะครับโลเย็น L 1200นะครับผมหรือว่า NP XL 1800นะครับ นี่ครับของก็เหลืออยู่พอได้เลือกอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นคอร์ดดิจิตอลตัวนี้นะครับ คอร์ดดิจิตอลตัวนี้ ผมก็อ่านบ่ออกว่ายี่ห้อหยังนะครับอ่านบ่ออก นะครับ แต่ว่าเป็นของนอกครับเห็นเขานิยมกันอยู่นะครับขายอยู่นะครับ 15,900 บาทนะครับ ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่รู้จักผ่านหูผ่านตานะครับได้เอาไปใส่งานก็ติดต่อเข้ามานะครับ หรือว่าจะเป็น Power Amp นะครับผม Digicard นะครับเหลือแผ่นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ NTS นะครับหรือว่าจะเป็น Techno นะครับ MA 10,000นะครับ 10,000B นะครับมี2แผ่นนะครับ หรือว่าจะเป็น ชินจิว่านะครับผมชินจิว่าซาวนะครับรุ่น S 2000 รุ่น S 5000นะครับมีของมาคู่หนึ่งนะครับ คู่หนึ่งหรือว่าจะเป็น Power Amp ประกอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบของชินจิว่าอีกที่หนึ่งนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโฮนิกนะครับโฮนิกUI 2004นะครับนี่ก็จะเป็น ฟุกนะครับตุลา 3006นะครับผม หมอนาไลมี2แท่นนะครับ ส่วนด่านนี้ตัวนี้ก็จะเป็น NBA นะครับ LG 1600 LG 1300นะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับที่ไรมานี่ แล้วก็ โลเย่นนะครับผม S 1200นะครับผมโลเย่น L 1200นะครับมียางละแท่นนะครับ นี่ครับ SAE นะครับ PXM นะครับรุ่นนิยมรุ่นยอดนิยม PXM 5นะครับผมด้านล่าง PXM 7นะครับสภาพสวยๆทั้ง2ตัว จะเป็นโลเย่นนะครับ P 400 P 600นะครับผมมีอยู่นะครับ2-3แท่น S 900 S 500นะครับผม S 900 S 500ก็มีอยู่นะครับ S 900ไฟตรงนะครับS 900ไฟเฉียงนะครับต่างกัน power amp ประกอบนะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวก D4 นะครับ D4 เครื่องปรุงต่างๆนะครับเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับที่เหลืออยู่ เป็นคอร์ดดิจิตอลนะครับอัคลี่นะครับผม 4.8 SP นะครับนี่ของดีตัวหนึ่งมันดีอยู่นี่เองหาพอๆนะครับ อัสลี่นะครับ 4.8 นะครับผม ค่าตัวตัวนี้อยู่ 6,500 บาทครับผม 6,500 บาท นะครับ มาลานี่นะครับ นี่ครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนของไม้นะครับลูกค้าโซนของไม้นะครับ เป็นพวกวอลพวกPXM 10X นะครับโซนของไม้นะครับ พายให้พี่น้องเบิ้งนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยู่ทางไกลนะครับบ่ได้มาเยี่ยมร้าน บ่ได้มาเบิ้งนะครับ ครับผม คอร์ดดิจิตอลนะครับบ่ว่าจะเป็น20P 20มาลานี่นะ20 RTA นะครับคอร์ดอนาล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกปลั๊กไฟนะครับนี่ครับ มีให้เลือกชมนะครับ สินค้านะครับ มีให้เลือกชมอยู่ บ่ว่าจะเป็น ระบบสายสัญญาณต่างๆนะครับ หัวแจ็คนั่นนี่นั่นนะครับไม่ร้อยนะครับผม พวกไฟนะครับลำโพงไม้นะครับ ก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับ มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับลำโพงไม้มือหนึ่งนะครับนี่เป็นดอกลำโพงมือหนึ่งทั้งเบิดนะครับนี่ ก็มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับ18 นิ้ว 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้นะครับอยากสนใจอยากได้อยากซื้ออยากขายอยากเทิร์นแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับ ก็ฝากเข้ามาเยี่ยมชมทางร้านผมเนี่ยก็แล้วกันนะครับร้านผมอยู่ อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอสุวรรณภูมิ หรือว่าจะเป็นตู้ไม้นะครับนี่ ตู้ไม้ก็มีให้เลือกหลายแบบหลายรุ่นนะครับนี่ครับ บ่ว่าจะเป็น BV Turbo W นะครับผม 18 นิ้วนะครับก็พอมีให้เลือกชมเลือกเบิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วก็ฝากพี่น้องนะครับ ท่านใดที่ รับชมคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่กันแล้วกันสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับเพิ่งชมคลิปผมครั้งแรกก็ กดติดตามนะครับกด ถูกใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับสำหรับคลิปหน้ามีหยังใหม่ๆนะครับผมมันก็สิได้ แจ้งเตือนพี่น้องนะครับ ว่ามีคลิปเข้ามาแล้วจังซี่นะครับมันสิได้แจ้งเตือนเข้าไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอสวัสดีครับ